ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณคงรู้จักเจ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 กันบ้างแล้ว โดยบริเวณที่พบผู้ป่วยมากที่สุดอยู่ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ซึ่งได้แพร่กระจายไปเกือบทั่วทั้งโลก และแน่นอนเจ้าเชื้อไวรัสนี้ก็แพร่กระจายเข้าสู่ประเทศไทยไปที่เรียบร้อยแล้ว บอกตามตรงผมกังวลมากเลย เจ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด เชื่อผมเถอะ เรามาดู 8 สิ่งที่ต้องรู้เพื่อป้องกันตนเองและคนที่คุณรักจากไวรัสโควิด -19 กัน 8. เลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอ ผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม น้ำมูกไหล เหนื่อยหอบ หรือเจ็บคอ ล้วนแต่เป็นอาการของการติดเชื้อระยะแรก ซึ่งจะคล้ายกับไข้หวัดธรรมดา ซึ่งเชื้อสามารถแพร่มาได้ทางอากาศ ตั้งแต่น้ำมูก เสมหะ น้ำลาย น้ำตา และจะอยู่ได้ถึง 5 นาที คุณไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่จามใส่หน้าคุณมีเชื้อไวรัสอยู่หรือเปล่า ฉะนั้นเชื่อผมเถอะ คุณอยู่ห่างๆไว้จะดีกว่า 7. เลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง หากคุณกำลังจะแพลนไปเที่ยวในช่วงนี้ ผมแนะนำว่าให้พักไว้ก่อนดีกว่า โดยเฉพาะเมืองอู่ฮั่นที่เป็นรังโรคและเมืองอื่นๆในประเทศจีน ตอนนี้อีกหลายประเทศก็มีการเฝ้าระวังที่เข้มงวดมาก ฉะนั้นเชื่อผมเถอะอยู่บ้านของคุณจะดีกว่า 6. ระวังการสัมผัสพื้นผิวที่ไม่สะอาด พื้นผิวที่ไม่สะอาดอาจมีเชื้อไวรัสเกาะอยู่ก็เป็นได้ รู้หรือเปล่าว่าเชื้อที่อยู่บริเวณพื้นหรือโต๊ะหรือลูกบิดประตู สิ่งของเหล่านี้จะกลายเป็นที่สะสมปนเปื้อนชั้นดีของเชื้อไวรัส เพราะเชื้อไวรัสมีชีวิตอยู่ได้ระหว่าง 4-5 วัน แต่บางสายพันธุ์อยู่บนพื้นผิวที่อุณหภูมิห้องอาจจะอยู่ได้ถึง 9 วันเชียวนะ โห น่ากลัวมาก 5. ควรล้างมือให้สม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล การล้างมือก็ควรล้างให้ถูกวิธีอย่างน้อย 20 วินาที และการล้างมือนั้นจะทำให้เชื้อไวรัสตายไป และไม่ทำให้เชื้อมาเกาะที่ตัวคุณ ลองนึกภาพดูสิ ถ้าคุณไม่ได้ล้างมือและมีเชื้อไวรัสติดอยู่ที่มือของคุณ แล้วคุณนำมาขยี้ตา โห ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด เรายังเหลือวิธีป้องกันอีก 4 ข้อ ผมอยากรู้ว่าคุณมีวิธีป้องกันไวรัสโควิด -19 นี้อย่างไรบ้าง บอกให้ผมรู้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ 4. งดจับตา จมูก ปาก ขณะที่ไม่ได้ล้างมือ ถ้าไม่ได้ล้างมืออาจจะมีเชื้อเกาะอยู่ที่มือของคุณก็ได้ แต่ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะเชื้อไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายของคุณได้ แต่ผมขอเตือนคุณไว้ข้อหนึ่งนะ อย่านำเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายของคุณเอง ขณะที่ขยี้ตาหรือแคะขี้มูกของคุณ เอ๊ะ บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเอามาแคะสิ ไปล้างมือก่อน 3. ทานอาหารสุก สะอาด ใช้ช้อนกลาง ไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายาก ต้นเหตุของการระบาดครั้งนี้มาจากตลาดอาหารทะเลและสัตว์หายากในเมืองอู่ฮั่น ฉะนั้นคุณไม่ควรรับประทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายาก โดยเฉพาะเจ้าค้างคาว ตัวการของการกลายพันธุ์ของไวรัสครั้งนี้ และทานอาหารที่ปรุงสุกเท่านั้นเพื่อความปลอดภัย 2. ควรดูแลสุขภาพออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของคุณเป็นเกราะป้องกันไวรัสชั้นเยี่ยมที่สุดอยู่แล้ว แต่คุณจะต้องดูแลเกราะของคุณให้ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ ผมว่ามันก็เหมือนการอัปเดตแอนตี้ไวรัสในคอมพิวเตอร์เครื่องโปรดของคุณนั่นแหละ การออกกำลังกายและพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ จะทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แค่นี้คุณก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วแหละ เชื่อผมเถอะ 1. ควรใส่หน้ากากอนามัย หรือใส่แว่นตานิรภัย เพื่อป้องกันเชื้อในละอองฝอยจากเสมหะหรือสารคัดหลั่งเข้าจมูกและตา เมื่อคุณต้องออกไปข้างนอก การป้องกันตนเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และควรจะพกแอลกอฮอล์หรือน้ำยาที่สามารถฆ่าเชื้อติดตัวไปด้วย เพื่อที่จะสามารถล้างมือเมื่อต้องจับกับอะไรก็ตาม ที่อาจเป็นตัวสะสมของตัวเชื้อไวรัสได้ ที่บอกว่าอะไรก็ตามเนี่ย ผมหมายถึงว่าทุกอย่างข้างนอกนั้นจริงๆนะ หากคุณได้รับสิ่งใหม่ๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ เรายังมีคลิปความรู้ดีๆอีกมากกว่า 1,000 คลิป ที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ เพียงคลิกที่คลิปทางซ้ายหรือขวา และอย่าลืมลับขวานของคุณให้คมอยู่เสมอด้วยนะครับ